เข้าสู่วันสุดท้ายนะครับของกิจกรรม ดี ดี เอส ซี จี รักน้ำเพื่ออนาคต แฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครก็ต้องมาซื้อของฝาก ของดีของเมืองลำปางกลับไปฝากเพื่อนๆที่ออฟฟิศรวมไปถึงครอบครัวที่ไม่ได้เดินทางมาด้วยในครั้งนี้นะฮะ นี่ครับของขึ้นชื่อน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูนี่ฮะเป็นของฝาก ที่ทุกคนมาเมืองลำปางเนี่ยต้องซื้อกลับไปฝากรวมไปถึงไส้อั่วด้วยนะครับ ที่นี่มีข้อดีนะฮะให้ชิมก่อนนะครับ ไม่อร่อยไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ถ้าอร่อยเนี่ยก็สามารถเลือกรสชาติได้เลยจะเอาเผ็ดเอา เผ็ดน้อยเผ็ดมากนะฮะ หลังจากที่ไปจับจ่ายของฝากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราซึ่งนำคณะโดยพิยุทธจากทาง เอส ซี จี นั้นก็เดินทางมาพระธาตุลำปางนะครับมาเมืองลำปางไม่มาไหว้พระธาตุเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดลำปางนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองนครลำปางแห่งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแอดมินเมืองทองทีวีเองก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระธาตุลำปางเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันนะฮะถือเป็นสิริมงคลในการสร้างขวัญและกำลังใจให้เราชาร์จไฟนะฮะให้เต็มนะฮะก่อนที่จะกลับมาทำงานหนักต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับคือกิจกรรมดีๆ เอส ซี จี รักน้ำเพื่ออนาคตแล้วก็ต่อยอดไปถึงสถานีปลูกคิดปันสุขของ เอส ซี จี นั่นเองนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด ตั้งแต่วันพฤหัสจนถึง กลับเนี่ยช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา
นี่คือภาพบรรยากาศณ สถานีรถไฟเมืองนครลำปางนะครับ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ต้องขอบคุณทาง เอส ซี จี มากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ร่วมทำกิจกรรมสร้างความดีเกี่ยวกับสังคมในครั้งนี้นะครับโดยพ่อใหญ่ของงานอย่างพี่ยุทธนะฮะ ก็ถือว่าดูแลลูกทิพย์อย่างดีเลยล่ะครับมาทุกคนมีความสุขกับการทำกิจกรรมตลอดระยะเวลา สี่ วัน ก็ต้องขอบคุณ เอส ซี จี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าทริปดีๆโครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตและแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะไม่พลาดในการที่จะมาทำกิจกรรม ดีๆอย่างเช่นการรักน้ำเพื่ออนาคตในครั้งนี้ครับ
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโต